สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคมนะครับนักลงทุนเริ่มต้นจากฝั่งของขา buy ก่อนขา buy ถามว่าหน้า buy เป็นต่อใช่หรือไม่คำตอบคือใช่หน้า buy เป็นต่อและยังครองตลาดอยู่แต่เป็นหน้า buy ที่มีการแจ้งเตือนตลอดเวลาโดยผมเองเนี่ยแหละว่า ถ้าทองยังเป็นหน้า buy อยู่ดีๆการย่อตัวลงมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน จุดยังสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อและไม่จำเป็นต้องมีข่าวสารด้วยที่จะทำให้ทองลงเอาง่ายๆครับชนิดที่ว่านักทุนกด buy อยู่ดีๆอยู่ดีๆทองอยากจะไหลลงไป สองพัน สามพัน จุดก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยที่นักทุนบางครั้งอาจจะหาข่าวไม่เจอด้วยซ้ำแต่สุดท้ายแล้วการย่อตัวลงมาอย่างแรงของราคาทองคำอย่างไรก็ตามแต่ผมให้โซน เอ็ม เอ็ม เอาไว้นะว่าถ้าไหลแรงจริงแต่ไม่หลุดบริเวณ low ตรงนี้ก็คือ หนึ่งเก้าห้าสองจุดเก้าศูนย์ ยังไงทองคำก็สามารถเด้งได้บางคนถามต่อว่าแล้วถ้าผม buy ไปผมโดนลากขนาดนั้นพอผมไม่แตกเหรอคุณครับพอจะแตกหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมแล้วมันจะขึ้นอยู่กับการ money management ของนักลงทุนครับเพราะสิ่งที่ผมทำได้เป็นเพียงแค่การบอกกับนักลงทุนว่ามันเกิดขึ้นได้นะกับการที่อยู่ดีๆกราฟลากลงมา สองพัน ถึง สามพัน จุดดังนั้นเวลานักลงทุนฟังแบบนี้หน้า buy อดีตเคยเขาเรียกว่าเคยทำให้เราได้เห็นแล้วว่าอยู่ดีๆมันทุบได้และใช้เวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีเองนะครับที่ขยับปรับตัวทุบลงมาดังนั้นขา buy ถ้าอยากจะเทรดหน้า buy จริงพื้นฐานสงครามยังพอมีแต่เสริมในเรื่องของการ เอ็ม เอ็ม เผื่อเข้าไปเท่านั้นอย่าตั้ง เอส แอล ใกล้เกินไปโดยเด็ดขาดนักทุนจะโดนลากกินแบบไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้นนี่คือขา buy นะครับคำถามต่อมาก็คือว่าคุณครับผมได้กำไรไม้ buy มาเราจะลุ้นที่จุดตรงไหนดีสามตัวเลขด้านบนจะเป็นแนวต้านหรือว่าแนวชะลอกำลังกราฟขา buy ครับเพราะว่าผมคิดว่านะมันน่าจะมาถึงแน่ๆถ้ามันไม่มีข่าวตัวใหม่วันไหนคุณครับวันนี้แหละ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจุดแปดเจ็ด สองพันสามจุดเจ็ดสี่ อ่าถ้าขึ้นระดับ สองพัน ขึ้นไปเนี่ยน่าจะต้องมีข่าวเข้ามาช้อนก่อนครับนักทุนถ้าเกิดไม่ได้มีข่าวลุ้นเป้าแรกก่อน หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจุดแปดเจ็ด ครับ ประเภทสุดท้ายคือคนที่บอกว่าผมไม่มีของหน้า buy อยากจะ buy จังเลยคุณเอายังไงดีครับเนี่ยถ้าไม่มีของและอยากจะ buy ใจร้อนหรือไม่ถ้าใจร้อน หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าจุดห้าสี่ รอย่อหน่อยครับนักทุนประมาณ ห้าถึงหกร้อย จุดแล้วค่อยพิจารณาในการ buy ถ้าใจเย็นตั้ง pending order รอแถวๆตรงนี้ก็ได้ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะตั้ง pending order รอเหมือนกันแต่ผมจะเทรดหน้า buy อย่างไรก็ได้นะครับถ้าทองได้ลงจะหลุด หนึ่งเก้าห้าสองจุดเก้า ผมไม่สู้เหมือนกันนะ cut ทิ้งนะครับตัดขาดทุนไปเลยถ้าเกิดว่าคุณลงได้ลึกขนาดนั้นจริงๆส่วนตัวแนวรับ หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ผมขอพิจารณาก่อนแล้วกันว่าจะกด buy ดีหรือไม่ ถ้าทองย่อแต่ผมจะไม่ตั้ง pending รอตรงนี้แน่นอนครับเพราะผมถือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทองเป็นหน้า buy แต่เป็นหน้า buy ที่พร้อมจะทุบลงมากิน เอส แอล นั่นคุณขา buy ได้ทุกเมื่อเหมือนกับว่าเป็นหน้า buy แบบใจเกเรนี่ต้องเรียกแบบนี้ <laughs> นะครับให้มองเห็นภาพนั่นคือพอมองเห็นภาพไหมหน้า buy ใจเกเร โอเคผมเป็นหน้า buy นะคุณ buy ตามกันมานะ buy มาเลยครับ buy มาเลยสักพักนึงก็ push โอ้โหเรียบร้อย
ใช่
และยังไงต่อครับก็ย้อนกลับขึ้นไปอยู่ที่เดิมนี่แบบนี้เขาเรียกว่าหน้า buy ใจเกเรยังไงนักทุนต้องระวังด้วยขา buy ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะครับว่าหน้า buy เป็นต่อแบบเป็นคนที่เป็นใจเกเรรบกวนขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวด้วยนะครับต่อมามาดูกันที่ฝั่งของขา sell กันบ้างขา sell บอกว่าคุณครับ ไอ้พี่ติด sell อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยทำยังไงดีครับมีแค่สองอย่าง ไม่มีทางเลือกอะไรที่มากมายไปกว่านี้แล้วครับทุกท่านทางเลือกแรกก็คือว่า นักทุน เอ็ม เอ็ม เผื่อไว้ก่อนถ้ามันเกินจากที่นักทุนทนไหวแล้วพิจารณาแบ่งคัดตัดขาดทุนบางส่วนได้เลยครับหรือถ้าบางคนบอกผมว่าไม่เอาพี่ไม่อยากจะตัดขาดทุนเลยคุณครับไปออกไม้แก้ที่บริเวณโซนน้ำเงินด้านบนตรงนี้แต่การออกไม้แก้ก็ไม่ได้เป็นการการันตีนะครับว่านักทุนจะสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยผมให้ได้เพียงแค่เป็นโซนชะลอกำลังกราฟขา buy เท่านั้นเองดังนั้นนักทุนต้องใช้เทคนิคส่วนตัวเข้ามาวัดดูพละกำลังกราฟด้วย คุณและผม sell ตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ยมันขึ้นมาบนย่อแล้วเหมือนมันจะย่อนะ ถ้าจะบอกไม่ให้ sell เลยเนี่ยก็คงจะไม่ได้ เพราะว่าตัวดอลลาร์กับยิวสิบปีมันก็ขึ้นการที่ดอลลาร์กับยิวสิบปีขึ้นและนักทุนเห็นทองขึ้นเหมือนกันมันเป็นการสะท้อนบอกกับเราว่านี่คือการขึ้น ที่พร้อมที่จะลงได้ตลอดเวลาของทองคำดังนั้นถ้านักทุนจะ sell ตรงนี้เลยตอนนี้เลยเนี่ยหนึ่งเก้าแปดห้าผมคงจะไม่ห้ามแต่ เอ็ม เอ็ม เผื่อด้วยนะครับ Money Management หน่อยเผื่อดอลลาร์ขึ้นไปที่โซนน้ำเงินด้านบนบอกได้แค่นี้จริงๆครับ <coughs> คนที่ติด sell คุยแล้วนะครับ คนที่ไม่มีของคุยแล้วเหมือนกันเหลือใครอีกล่ะ เหลือคนที่จะถามว่าทองจะกลับไปเป็นหน้า sell ได้ไหมคุณครับ ทองจะกลับไปเป็นหน้า sell ได้ไหม ถ้าประเด็นสงครามไม่ได้มีโอกาสในการบานปลายไม่ช้าก็เร็วน่าจะเห็นทองคำลงลึกอย่างเมื่อวานเนี่ยแหละคุณครับไม่ใช่เมื่อวานนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็นการลงลึกนะครับ สองพัน จุดเนี่ยนะคุณไม่ไม่ลึกครับ ทองคำลงลึกหมายความว่าทองคำจะลงแท่งเทียนสีแดงลงแล้วลงอีกลงไปเรื่อยๆจะไม่ได้เป็นลักษณะการลงแท่งเดียวแบบนี้ครับทุกท่าน เหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อตลาดแน่ใจจริงๆแล้วนะครับว่า สหรัฐอเมริกากับอิหร่านอิรักและก็ชาติมหาอำนาจทางด้านการผลิตน้ำมันต่างๆจะไม่เข้ามาร่วมในสงครามครั้งนี้นะ แล้วความชัดเจนมันจะมาตอนไหนคุณเอาจริงๆแล้วตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถตอบได้ครับแต่ถ้าถามจากความเห็นส่วนตัวจริงๆผมมองว่าขอดูการติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธของสหรัฐก่อนเมื่อติดตั้งเสร็จภายในสัปดาห์หน้าปุ๊บเราจะดูท่าทีของสหรัฐต่อสหรัฐอาจจะบอกว่าโอเคครับในเมื่อเราก็ติดตั้งอะไรให้คุณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คงจะไม่น่าห่วงแล้วล่ะเพราะเราก็ได้ทำหน้าที่ในการปกป้องชายแดนของอิสราเอลจบไปที่เรียบร้อยแล้วเราจะถอนกองเรือกลับ ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วจริงๆนะครับทุกท่าน ตลาดจะเริ่มคลายความกังวล หลังจากนั้นผมว่าเราสามารถสะสม sell ได้ แต่ในระหว่างทางนี้เนี่ย ทองมันมีปัจจัยความย้อนแย้งซึ่งกันและกัน ปัจจัยสงครามยังคอยหนุนให้ทองอยู่ในโหมดของหน้า buy ที่เป็นอมตะ หมายความว่าคุณโดนทุบอย่างไรก็ได้ การโดนทุบเนี่ยได้รับปัจจัยหนึ่งมาจากการที่ยิวสิบปีปรับตัวสูงขึ้นใกล้เคียงกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ทองโดนทุบได้ตลอด แต่สุดท้ายทองก็ต้องเด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีครับ เพราะว่าสงครามยังไม่คลายความกังวล ดังนั้น ช่วงนี้เทรดแบบนี้ไปก่อนครับ กรอบใหญ่ เอ็ม เอ็ม หน้า buy หน้า sell ครับนักลงทุนครับ โอเคนะพี่นะ ขา sell ใครที่เข้าใจตรงกันรบกวนขอเลข สอง คนละ หนึ่ง ตัวนะครับนักลงทุนอยู่ด้วยกัน แปดร้อย กว่า ครูเปา Trading Challenge Season หนึ่งนะครับนักลงทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบ ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักลงทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไปถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะเงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง สาม เดือนเลยครับรางวัลที่ หนึ่ง ห้าหมื่น บาทรางวัลที่ สอง สองหมื่น บาทรางวัลที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลที่ สี่ ถึงรางวัลที่ แปด คนละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับครับนักลงทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักลงทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกครูหมีเทรดสดชนข่าวครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ เจ เจ Go Signal ห้องซิกครูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน เจ เจ Go Signal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักลงทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักลงทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักลงทุนสนใจแอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เจ เจ Go Signal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่านผมมีบริการ Copy Trade นะครับคือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักลงทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับแล้วผมก็เทรดทุกคู่เลยทองสกุลเงินหลักสกุลเงินรองดัชนีน้ำมันยังไงฝากนักลงทุนไปด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ